สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ อย่างที่เราทราบกันว่าพู่นะครับก่อนที่เธอจะบินมาเนเธอร์แลนด์ กัปตันของเราก็ได้รับกิ๊บจากแฟนๆมาเยอะมากๆครับ ซึ่งล่าสุดพู่ก็ได้ถ่ายกิ๊บทั้งหมดที่ได้รับมาจากกองเชียร์ที่ให้เธอนะครับ งานนี้ถูกใจพู่แน่นอนอยู่แล้วครับ กิ๊บเยอะมากๆนะครับ แล้วก็มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายสีสัน หลากหลายมากๆจริงๆครับ ซึ่งนี่ก็ถือเป็นความน่ารักของกองเชียร์ชาวไทยนะครับ ที่ได้เอากิ๊บมาฝากพู่กัปตันของเรา เพราะรู้ว่าพู่ใช้กิ๊บเยอะนะครับในสนามการแข่งขัน กองเชียร์ไทยของเราน่ารักจริงๆครับ ก็รอดูสาวไทยกันเลยนะครับ วันเสาร์นี้จะเปิดสนามเปิดแมตช์ด้วยการพบกับตุรเคีย รอชมและรอเชียร์ครับ